ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้พามา ชมบรรยากาศในที่สูงนะครับ การทำงานในที่สูง วันนี้เราขึ้นงานคานชั้น 2นะครับ นี่นะครับกำลัง เข้าแบบคานด้านข้างแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเราจะไปดู งานผูกเหล็กคานนะครับ แล้วก็มีงานผูกเหล็กพื้น นะครับ แล้วก็เข้าแบบข้างนะครับ เพื่อที่จะทำการเทคอนกรีตคานชั้น 2นะครับ ครับนี่เป็นงาน คานแล้วก็อันนี้จะเป็นพื้นส่วนที่เทในที่จะเป็นพื้นห้องน้ำ เดี๋ยวเราจะทำการเทพื้นพร้อมกับคานเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราแยกเทในส่วนที่เป็นห้องน้ำ ครับ มันจะมีรอยต่อแล้วเดี๋ยวมันจะรั่วครับ เราก็จะเทพร้อมมันไปเลย ไม่ให้มันมีรอยต่อนะครับ ส่วนที่เป็นพื้นห้องน้ำ อันนี้ผูกเหล็กแล้ว ใส่ลูกปูน แบบคาน นี่ก็เข้าแบบ เหล็กผูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังเก็บงานแบบ ตรงที่เป็นเศษนะครับ แล้วก็ตีค้ำยันให้แข็งแรงนะครับ ตรงคานที่ใส่แบบสำเร็จแล้วนี่มันจะมีส่วนที่ เหลือเศษ ที่แบบใส่แล้วมันจะใส่ไม่ได้ก็จะต้องมีการ นี่นะครับเสริมเป็นไม้อัดนะครับส่วนที่เป็นเศษ นี่ต้องไล่ตีให้เรียบร้อย มีห้องน้ำแล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ช่องชาร์ปสำหรับเดินท่องานระบบ นี่กำลังตีรัดข้างแบบ นะส่วนที่เป็นเศษ แบบด้านข้างที่เป็นเศษ ครับส่วนที่เป็น บริเวณที่เป็นห้องน้ำหรือเป็นที่เปียกนะครับถ้าเราทำงานชั้น 2เนี่ย มันจะมีพวกท่อน้ำทิ้งเนาะปกติเรา เวลาวางท่อน้ำทิ้งอะไรต่างๆเราจะวางท่อไปเลย นะครับเพื่อไม่ให้มันรั่วนะ ก็มีการฝังท่อไปเลย สำหรับท่อที่ใช้ในการวางเนี่ย เราก็จะใช้ที่ท่อที่เป็นลักษณะของท่อกันซึมนะครับ มันจะมีแป้นไว้กันซึมแบบนี้ นะครับเวลาถ้าน้ำมันไหลซึมลงมาเนี่ยมันก็จะถูกกักไว้ในนี้ นะครับมันจะไม่รั่วลงไปข้างล่างนะครับ หรือบางรุ่นมันก็จะเป็นลักษณะเป็นปีกออกมาข้างๆนะครับก็จะมีแบบนั้นก็ได้แต่แบบนี้ก็จะเวลาวางจะง่ายหน่อยนะครับมันจะมีแป้นเอาไว้ให้เรายึด เรามาดูเหล็กคาน ที่เป็น ที่ใหญ่ที่สุดของโครงการนี้นะครับ คานตัวนี้ คือช่วงคานของตัว นี้มันจะเป็นคานที่อยู่ชั้น2ของคานหน้าบ้าน ซึ่งด้านล่างมันจะเป็นที่จอดรถ นะครับ หน้ากว้างประมาณเกือบ7เมตรนะครับ6เมตร80 center center นะ ก็ตีว่าช่วง7เมตร โดยที่มันไม่มีเสาค้ำนะครับ ข้างล่างจะไม่มีเสาเลย เพราะเป็นช่องจอดรถที่จอดได้2คันเนาะ จะเป็นคานตรงนี้ยาวมาเลย มันคานตัวนี้จะลึก60เซนนะครับ กว้าง20แล้วเหล็กจะเยอะมาก ข้างล่างจะเป็น DB16 6เส้นนะครับ 6เส้น แล้วก็ข้างบนจะเป็น DB16 อีก4เส้นนะครับ 4เส้นนะครับผูกล้วง เข้าเสาเรียบร้อยนะครับ เวลาเข้าแบบมันก็จะลึกกว่าคานตัวอื่นนะคานตัวอื่นจะ คานตัวนี้จะ40ทั่วไปคานจะเป็น40ตัวนี้จะลึก60แล้วเหล็กเยอะนะครับ แล้วก็ตอนเทนี่ต้องระวัง ตรงช่องที่เข้าเสาเนี่ยที่เบียดเข้าเสาเนี่ย ระยะห่างเหล็กค่อนข้างน้อยนะครับ ตรงนี้ ตอนเทคอนกรีตนี่ต้องเน้นจี้ตรงนี้ให้ดีๆนะครับส่วนเหล็กบอกตรงนี้จะเป็น9มิลนะครับ9มิล S15 แล้วก็ค้ำยันอันนี้ก็ต้อง ถี่กว่าอันอื่นแล้วก็ให้แข็งแรงนะไม่งั้น จะงานเข้าได้นะครับ ในการเท คอนกรีตนะครับเทปูนชั้น2เนี่ยเราก็จะใช้ตัวช่วยนะครับ ก็คือนี่รถเครนนะครับ ต้องใช้รถเครนในการหิ้วปูนนะครับ ขึ้นไปเทด้านบนนะครับ คือถ้าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเรามีแรงงานเยอะนะครับ คนงานเยอะเนี่ย เราก็ใช้คนเทได้นะครับ ก็ต่อ ใช้คนเยอะหน่อยแล้วก็ต่อแถวขึ้นไปนะครับค่อยๆ อาจจะมันจะช้านะครับ แล้วก็ใช้คนเยอะซึ่ง เดี๋ยวนี้มันหาคนงาน ที่ใช้แรงงานเยอะยากนะครับ เราก็จะใช้เครนช่วยนะครับ ก็จะประหยัดแรงหน่อย เราก็จะไปโฟกัสที่เรื่องของการเทแล้วก็การอี้ปูนอะไรพวกนี้อย่างเดียวนะครับ ดูปูนซิ อันนี้ก็ประมาณ 0.2 คิวเนาะ ยกทีนึง 0.25 คิว กระบะหนึ่ง บักเก็ตหนึ่ง ทีนี้เทไป บ้างแล้วเนาะ ค่อยๆเปิดทีละนิดทีละนิดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปิดรวดทีเดียวเดี๋ยว ปูนจะล้นแล้วเดี๋ยวมันจะแบบมันจะแตก ก็ไปหยอดนี่เต็ม แต่เราต้องไล่ที่ปูนให้แม่น นี่นะครับแกะ แบบมาเรียบร้อยแล้วครับแบบคาน จากที่ เราเทเสร็จไปแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ2 คืนนะครับ48 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ แกะแบบข้างคานได้นะครับ นี่ สวยงามเรียบร้อย นี่เท อันนี้ส่วนที่เป็นพื้นนะครับเทเรียบร้อยแล้วพื้นที่เป็นพื้นห้องน้ำ นี่ ที่วาง ท่อนะครับวางท่อน้ำทิ้ง แบบกันซึมนะครับ นี่ พื้นแล้วก็ ส่วนที่เป็นคาน เราก็จะแกะแบบข้างนะครับ ก็จะแกะฝั่งด้านในเพราะว่าเราจะต้องทำการวาง ขั้นต่อไปก็คือเราจะวางแผ่นพื้นสำเร็จรูปนะครับ แล้วก็จะเทพื้นส่วนที่เป็นส่วนพื้นสำเร็จต่อไปนะครับ ส่วนแบบข้างนอกเนี่ยเราจะเข้าแบบไว้ให้สูงเท่ากับระดับ ที่เราจะเทพื้นพอดีนะครับคือ10 เซนนี่ แล้วก็อันนี้อย่าลืมนะครับนี่ช่างเขา เสียบเหล็กสำหรับล็อกแผ่นพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เหล็กล็อกแผ่นพื้นล็อกหัวแผ่นสำเร็จรูป นะครับช่องนี้เป็นบันไดนี่ แล้วก็ ฝากเหล็กบันไดไว้เรียบร้อย อันนั้นจะเป็นคานตัวใหญ่เนาะ คานตัวใหญ่เหล็กมันจะแน่นนะครับ เหล็กจะแน่นแล้วมันก็ จะมีจุดหนึ่งที่จะมี เป็นตามดนิดนึง เดี๋ยวเราก็ ไปดู มัน จะเป็นแค่ตรงผิวที่เป็นเหล็กบอกนะครับอันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะทำการ ฉาบปูนโครงสร้างเข้าไปได้ครับคือเราจะมีปูนสำหรับซ่อมโครงสร้างอยู่แล้วอันนี้มันสามารถฉาบปิดได้ สำหรับรอยแผลนิดเดียวแบบนี้นะครับ ส่วนที่เหลืออย่างอื่นเท่าที่ดูก็ เรียบร้อยดีนะครับเดี๋ยวเรา แกะเสร็จแล้วเราก็จะเอาน้ำยา เราจะใช้น้ำยาบ่มแทนนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาบ่มคอนกรีต สำเร็จรูปนะครับทา เพื่อทำการบ่มนะครับ